คุณป้าขายตั้งแต่มะพร้าวลูกก็3 บาท
ตั้งแต่อายุ23
ตอนนี้70กว่าแล้ว
72ประมาณ 50 ปี
50 ปีค่ะ
เป็นเจ้าเก่าเจ้าดังของตลาดหัวรอเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาน้องนีและเด็กๆครับไปพบกับความอร่อยยาวนานเกือบ 50 ปีกับร้านไอติมป้านาตลาดหัวรอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้เราจอดรถกันที่วัดแม่นางปื้มนะครับแล้วก็เดินสะพานข้ามแม่น้ำข้ามมายังตลาดหัวรอแห่งนี้ครับบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศร้านไอติมป้านากันได้เลยครับ
ทานที่ร้านค่ะเยลลี่กับวุ้นมะพร้าว
ไอติมเจ้าดัง ตลาดหัวรอขายมานานยังครับ
นั่นแหละ
ขายตั้งแต่
มะพร้าวลูกละ3 บาท
ขายตั้งแต่มะพร้าวลูก3 บาท
ก่อนป้ากระท้อเองร้อยละ300
ป้าขายแต่อายุเท่าไหร่ครับ
23
23ตอนนี้ป้า
72
76 50 ปีอ่ะโอ้โหโอ้โห
โอ้โหไม่รอไปที่โต๊ะเลยค่ะ
เออใจความอร่อยไม่ได้เด็กๆชอบมาก
มาทีไรก็จะมากิน
อันนี้ชื่อว่าร้านป้าอะไรครับ
ร้านไอติมป้านา
นี่ร้านไอติมป้านา เจ้าเก่าตลาดหัวรออร่อยมาก
และนี่ก็เป็นร้านไอติมที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของตลาดหัวรอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับร้านไอติมป้านาร้านนี้จะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา8โมงครึ่งจนถึงบ่าย2ครึ่งนะครับขายมายาวนานกว่า 50 ปีครับเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะครับใครที่มาอยุธยาแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนคุณป้ากันนะครับบอกเลยว่าอร่อยมาก
เป็นไงบ้างครับลูก
อร่อย
อร่อยมาทีไรไม่เคยพลาดครับ
ต้องกินทุกทีเลย
ร้านไอติมป้านาตลาดหัวรอ
น้องทานด้วยนะ
นี่ดูมีน้ำชาด้วยนะครับนี่เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
คือเป็นไอติมแล้วก็
แต่เยลลี่
ใส่เยลลี่
และใครมีร้านเด็ดร้านอร่อยครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับขอบคุณมากๆครับ